ครับ เซียงหมานพาเว้าเด้อครับผม มื้อนี้พี่น้องป้องปายเด้อครับ เฮาก็มาเว้ากันเรื่องนี้ครับ น่าตกใจเนาะ เด็กน้อยอายุแค่ 10 ปีเองครับผม เป็นไขมันพอกตับเสียแล้วเนาะ บัดทีนี้เป็นหยังคือเป็นว่าติ เขาว่าเกิดจากการกินอาหารสามเมนูนี้ของเด็กน้อยพะนะครับ เรื่องราวนี้นะครับ เกิดอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ เอาเป็นน้องเด็กน้อยนักเรียน ป.4 นะครับ อายุ 10 ปีจากไต้หวันเนาะ บ่แม่นประเทศจีน ไต้หวันบัดใดนะครับ ไปโรงบาลนะครับ เพราะว่าเป็นหวัดนะครับ เมื่อตรวจอย่างละเอียดเข้าไปแล้วนะ เขาหนักถึง 50 กิโลนะครับ ดัชนีมวลกายก็อยู่ที่ 25 จัดว่าอยู่ในเกณฑ์อ้วนเลยล่ะว่าไปครับผม บัดทีนี้ อันหมออัลตราซาวด์ช่องท้องเด้อครับ พบว่าตับของเขานี่มีสีขาวผิดปกตินะครับ และก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นไขมันพอกตับนะครับ บัดนี้ คุณหมอจากแผนกฉุกเฉินของเด็กนะครับ ก็ว่านะ บักหล่าผู้นี้เนาะ มักกินข้าวขาวนะ กินอาหารทอด ดื่มเช็คมิลค์ทุกวันพะนะ สามอย่างหลังเลิกเรียนเนาะ แล้วก็มักเล่นเกมจนฮอดดึกนะครับ แล้วก็บ่เคยออกกำลังกายจักอย่างเลยครับผม บ่เคยออกกำลังกายเลยพะนะว่า ก็เลยเกิดส่งผลให้ไขมันสะสมในตับนะครับ แล้วก็กระทบต่อสุขภาพเนาะบัดนี้ บัดนี้คุณหมอเพิ่นก็เลยแนะนำให้พ่อแม่ของบักหล่าผู้นี้เนาะ ของเด็กน้อย 10 ขวบนะ ป.4 เนี่ยครับ ปรับพฤติกรรมการกินของลูกเพิ่นนะครับ ลดน้ำตาลนะ แล้วก็ลดอาหารที่ให้พลังงานสูงนะครับ พร้อมกับส่งเสริมให้เด็กน้อยเนี่ยออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพนะ และผลกระทบทางจิตใจนะครับ เช่นการขาดความมั่นใจนะครับ แล้วก็การถูกโดดเดี่ยวทางสังคมนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้ทำแผนการดูแลสุขภาพนะครับ ให้เด็กน้อยผู้นี้นะครับผม ปรับพฤติกรรมเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ ต้องสามารถลดน้ำหนักได้ 5 กิโลนะครับ ร่างกายก็สิดีขึ้น ค่าตับก็ค่อยสิดีขึ้นนะครับ บัดทีนี้เพิ่นว่าเนาะ เด็กน้อยที่อ้วนนะ ที่กินแบบนี้เนาะ เสี่ยงต่อการเป็นทั้งโรคเบาหวาน โรคไขมัน โรคหัวใจนะครับ ไขมันพอกตับ หยุดหายใจขณะนอนหลับนะครับ บัดทีนี้เพิ่นก็แนะนำเด้ครับ หาอาหารที่ลดไขมันพอกตับพะนะว่าครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่นก็แนะนำให้กินนะฮะ ผักตระกูลกะหล่ำนะ อย่างเช่นบรอกโคลี กะหล่ำปลี ขึ้นฉ่าย แล้วก็ผักอื่นๆ นะครับ ก็สิไปซ่อยล้างพิษในตับ แล้วก็อุดมไปด้วยใยอาหารนะครับ แล้วก็วิตามินที่ซ่อยเพิ่มการเผาผลาญนะ ลดไขมันในตับ แล้วก็ไขมันภายในร่างกายนะครับ บัดนี้ก็อันต่อมานี่ก็คือกระเทียมนะครับ นี่กระเทียมก็ซ่อยลดไขมันนะครับ อยู่แล้วเนาะ ลดไขมันในร่างกายทั้งเบิดแหละ บ่ว่าสิไขมันพอกตับหรือไขมันในร่างกายเนาะ แต่ว่ากระเทียมนี่อย่างหนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง ผม ถ้าท้องว่างๆ อย่าไปหากินเด้อครับ แสบท้องบักอย่างคักเลยเด้เนาะ ให้กินพร้อมกันกับอาหารซะไปครับ กระเทียมเนี่ยก็กินพร้อมกันกับอาหารนะ อย่าไปกินเล่นๆ บ่ได้เด้อครับ เนี่ยแสบท้องเลยเด้ ถึงกับเป็นโรคกระเพาะได้เลยเด้อครับผม อันนี้ในเรื่องการกินกระเทียมนะ ผมเคยกินเนี่ยแสบท้องครับ บัดนี้ก็อาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 นะ ที่คุณหมอแนะนำให้กินที่สิลดไขมันพอกตับได้เนาะครับ ก็คือกรดไขมันโอเมก้า 3 นะ แล้วก็กรดอะมิโนที่จำเป็นนะ ยังได้มาจากอาหารอย่างเช่นพวกอะโวคาโดนะครับ ถั่ววอลนัทนะ ปลาแซลมอน หรือว่าปลาทูน่า บัดนี้อาหารต่อมาก็คือขมิ้นนะครับ ขมิ้นก็ลดไขมันพอกตับได้ ถั่วเหลือง แล้วก็ถั่วชนิดต่างๆ นะครับ พืชตระกูลถั่วเหล่านี้ก็ลดไขมันพอกตับพร้อมกับเป็นโปรตีนพร้อมเนาะ แล้วก็อันที่ซ่อยได้อย่างหนึ่งก็คือการที่บ่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็บ่กินน้ำหวานนะครับ บ่กินน้ำหวาน บ่กินพวกอิหยังล่ะ ชานม ไข่มุก ไข่หมึก อิหยังหมู่นี้ล่ะ แม่นเบิดครับ นี่แนวที่เป็นไขมันพอกตับเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อนะครับผม จบคลิปนี้แล้วเด้อครับผม ขอบพระคุณท่านที่รับชมนะครับ รับชม ท่านที่กดติดตาม ที่กดคอมเมนต์นะ ท่านที่คอมเมนต์ คอมเมนต์ให้เซียงหมานผู้ละคอมเมนต์แหน่เด้อครับเด้อเนาะ เป็นกำลังใจให้เซียงหมาน เดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเรื่อยๆ นะครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ